คำป่าวประกาศ Acceleration อาโมสบทที่ 9 ข้อ 13 พระยาเวห์ตรัสว่า ดูเถิด วันเวลาก็มาถึง เมื่อคนที่ไถจะได้ตามคนเกี่ยว และคนเหยียบองุ่นจะตามทันคนที่หว่านเมล็ดพืช และภูเขาทั้งหลายจะหยดเหล้าองุ่นหวาน และบรรดาเนินเขาจะละลาย คำประกาศ ข้าพเจ้าจะเห็นความเร่งรัดของพระเจ้าในชีวิตของข้าพเจ้า ที่ซึ่งการเก็บเกี่ยวและพระพรจะมาถึงเร็วกว่าที่คาดคิด อิสยาห์บทที่ 60 ข้อ 22 คนเล็กน้อยจะกลายเป็นคน 1,000 และคนเล็กจะกลายเป็นประชาชาติอันเข้มแข็ง เราคือพระยาเวห์จะเร่งให้สำเร็จในเวลาของเรา คำประกาศ ข้าพเจ้าจะเห็นความสามารถของพระเจ้าในการนำความเจริญและความสำเร็จมาอย่างรวดเร็ว ตามเวลาที่สมบูรณ์ของพระองค์ โยเอลบทที่ 2 ข้อ 25 เราจะคืนปีเดือนที่ตั๊กแตนชนิดต่างๆ ได้แก่ ตั๊กแตนกินรวง ตั๊กแตนกัด ตั๊กแตนกัดยอด และตั๊กแตนบิน ซึ่งเป็นกองทัพใหญ่ของเรา ที่เราส่งมาท่ามกลางพวกเจ้าได้กินไป คำประกาศ ข้าพเจ้าได้เห็นฤทธิเดชของพระเจ้าในการฟื้นฟูและชดเชยสิ่งที่ข้าพเจ้าสูญเสียไป ฮาบากุกบทที่ 2 ข้อ 3 เพราะนิมิตนั้นยังคอยเวลาที่กำหนดไว้ และมันกำลังมุ่งไปสู่ความสำเร็จ มันจะไม่โกหก ถึงแม้ว่ามันจะช้าไป ก็จงรอมันเถิด เพราะจะมาถึงอย่างแน่นอน มันจะไม่ล่าช้า คำประกาศ ข้าพเจ้าจะเห็นแผนการและพระสัญญาของพระเจ้ามาถึงอย่างฉับพลัน โดยไม่ล่าช้า สดุดีบทที่ 147 ข้อ 15 พระองค์ทรงส่งพระบัญชาของพระองค์มายังแผ่นดินโลก พระวจนะของพระองค์วิ่งอย่างรวดเร็วมาก คำประกาศ ข้าพเจ้าได้เห็นความรวดเร็วในพระวจนะของพระเจ้า และฤทธิเดชของพระเจ้าทำให้พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จและอย่างรวดเร็ว